linglingkwong มาแล้ว แล้วน้องออมไปไหนอ่ะ น้องออมอยู่ไหน น้องออม น้องออมค่ะ เดือนของเรา เดือนเดียวกันแล้วเราก็ยืนข้างกันมาตลอด ถ้าบังเอิญกับบังเอิญเจอกันก็คือไม่บังเอิญไม่บังเอิญแล้ว เรื่องพวกนี้มันต้องไม่บังเอิญ
คือไม่เคยคิดจะเข้าวงการบันเทิงเลย เพราะว่าคิดว่าตัวเองแบบไม่มีอะไร
คือเราทำงานตรงนี้มา ห้า ปีอะเราไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน
ใครใครอยู่ในผ้าล่ะ จะรู้ได้ยังไงล่ะปะโถ
คิดถึงพี่หมอจัง
ถามว่า เฮ้ย แจ้งเกิดเพราะเรื่องอะไร เรื่องใจซ่อนรักเลยนะเว้ย เล่นกับพี่หลิงเลยนะ
ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปที่หนูเดินไปบอกน้องออมว่าขอบคุณที่จับมือไปด้วยกันนะ จนถึงทุกวันนี้หนูก็ยังคงพูดคำนี้เหมือนเดิม
The Secret นภัสใจซ่อนรักครับ
เราอยากจะแบบประสบความสำเร็จไปพร้อมพี่อะ
อยากจะขอบคุณน้องออมด้วยนะ ที่ทำให้หลิงมีความสุขกับการทำงานทุกๆวัน
มีความสุขไหม มีความสุข
ไม่ใช่แค่สบายใจที่ทำงานกับเขาแต่มันสนุกด้วย ก็อยากจะให้ journey นี้มันยืดยาวต่อไปเรื่อยๆ เลยค่ะ
I'll be there for you ไม่ว่าจะเกิดอะไร
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
I'll be there เสมอ และเธอสำคัญกว่าใคร ฉันจะไม่ปล่อยมือไปจากเธอ
สวัสดีค่ะพี่หลิงพี่ออม ขอให้มีความสุขนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่หลิงน้องออม
มีความสุขมากๆ แล้วก็รอชมผลงานอยู่นะคะ
อยากจะขอให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่คนรักแบบที่หนูรักพี่หลิงพี่ออมตลอดไปนะคะ
มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ได้ใช้ชีวิตตามที่ตั้งใจไว้
อยู่ตรงนี้เมื่อเธอร้องไห้
ทำไมไม่ถ่ายกับพี่ อยากงานเจ๊มาเร็ว Happy
I'll be there for you ไม่ว่าจะเกิดอะไร รู้ไว้มีฉัน ข้างข้างเธอ I'll be there เสมอ และเธอสำคัญกว่าใคร ฉันจะไม่ปล่อยมือไป จากเธอ